Vaya, ¿cómo fue? Pa' encima.
สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาแจกฤกษ์กระตุ้นโชคลาภประจำเดือนกันยายนสองห้าหกห้านะในส่วนของครึ่งแรกกันนะก่อนจะไปรู้นะผมมีเทคนิคดีๆในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภไหว้กันอย่างไรเอาให้เฮงนะเกี่ยวกับการถวายส้มนั่นเองหลายคนนะมักจะสงสัยนะว่าหลังจากไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภเสร็จแล้วเนี่ยส้มหรือผลไม้ที่เราไหว้กันทำกันอย่างไรต่อดีเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เอาจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะทำอย่างไรกับตัวส้มได้ทั้งหมดเลยคุณจะทานเองก็ได้คุณจะแจกจ่ายก็ได้แต่ทีนี้ผมจะมีไกด์ไลน์ให้คุณแล้วกันเห็นหลายคนถามเข้ามานะในส่วนการทำอย่างไรดีนะหลังจากไหว้เสร็จแล้วตัวผลไม้ตัวส้มเนี่ยเราจะเอายังไงกับมันหนึ่งเลยนะในส่วนของผมนะอยู่ที่วัตถุประสงค์ของคุณนะว่าในส่วนการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภรอบนี้คุณไหว้ขอเรื่องอะไรหลักการง่ายๆแบ่งเป็นสองส่วนก่อนนะขอเพื่อตัวเองหรือขอเพื่อคนอื่นฉะนั้นถ้าขอเพื่อตัวเองต้มหรือผลไม้ทานเองนะแต่ถ้ารอบนี้ขอเพื่อคนอื่นขอเพื่อสิ่งอื่นต้มนี้เอาไปแจกจ่ายทีนี้เรามาดูกันนะว่าอย่างไรเช่นเรารอบนี้เราไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภขอโชคขอลาภขอให้มีลาภลอยขึ้นมาขอให้มีลาภงานขึ้นมานั่นหมายความว่าเราต้องการให้ตัวเราเองเนี่ยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีงานเข้ามาในตัวเรานั่นหมายความว่าต้มหรือของถวายทานเองนะ แต่ถ้าวันนี้เราบอกเราอยากจะขอลูกเราอยากจะขอเนื้อคู่เราอยากจะขอลดทอนปัญหาเรื่องบริวารนั่นหมายว่าเกี่ยวกับคนรอบข้างหมดเลยส้มหรือของถวายอะไรก็แล้วแต่นำไปแจกให้คนอื่นทีนี้มันจะซอยลึกลงมาคุณจะแจกใครก็ได้นะเอาจริงๆแล้วแต่ถ้าคุณอยากเฮ้ยรอบนี้คุณอยากจะมีลูกเราขอลูกเราอยากได้ลูกมากเลยส้มนี้แจกเด็กรอบนี้เราอยากได้เขาเรียกว่าเนื้อคู่นะแน่นอนนะก็ให้กับเพศตรงข้ามของเราถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยากขอเนื้อคู่ก็เอาให้ผู้ชายเป็นใครก็ได้เป็นคนแก่ก็ได้เป็นใครก็ได้ที่เป็นเพศตรงข้ามหรือถ้าคุณจะขอเรื่องบริวารรู้สึกมีแต่ปัญหาบริวารหน้าที่การงานเงินทองเนี่ยธุรกิจทุกอย่างดีหมดแต่มีแต่ปัญหาเรื่องบริวารเนี่ยอยากขอโชคขอลาภเกี่ยวเกี่ยวกับบริวารให้บริหารง่ายๆโน่นนี่นี่นั่น เอาส้มนี้ให้กับบริวารของคุณลูกน้องของคุณทานกันเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวส้มก็ดีหรือของถวายของไหว้ก็ดีทำอย่างไรก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของคุณวันนี้ผมก็สอนเทคนิคในส่วนของการคัดแยกแล้วนะว่าเราจะทานเองหรือเราจะแจกดีเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้แล้วก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ว่าจะเกี่ยวกับตัวเราหรือจะเกี่ยวกับบุคคลรอบตัวนะถ้าเกี่ยวกับตัวเราก็ทานเองเกี่ยวกับบุคคลรอบข้างรอบตัวก็เอาไปให้คนอื่นทานกันใครรู้สูตรนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถกระจายบอกต่อกับคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับที่เหลือนะเราจะไปลุ้นกันต่อนะว่าฤกษ์กระตุ้นโชคลาภรอบนี้ตรงกับวันไหนแต่ก่อนจะไปรู้กันฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ด้วยใครทำครบก็ขอให้จบกันที่ความเฮงกันต่อมาก่อนจะไปรู้กันนะว่าฤกษ์กระตุ้นโชคลาภรอบนี้ตรงกับวันไหนนะก็ไปดูกันก่อนเลยว่า เราจะไหว้กันอย่างไรและใช้อะไรบ้างในการไหว้ไปดูกันเลยครับ
Bienvenidos a la que nunca duerme. Así mismo es, papá. Cuando pueda.
อ่ะนะในส่วนของของที่จะใช้ในการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภนะสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะหนึ่งเลยนะคือธูปคนละสิบหกดอกสองคือส้มห้าผลซึ่งในส่วนตรงนี้คุณจะใช้ของอื่นแทนก็ได้นะถ้าเป็นผลไม้ก็แนะนำของมงคลหน่อยอาจจะเป็นพวกแอปเปิ้ลสาลี่กล้วยหรือองุ่นก็ได้ตามสะดวกหรืออาจจะเป็นพวกผลไม้กระป๋องนะถ้าเขาเรียกหาไม่ได้หายากนะหรืออาจจะเป็นพวกของหวานขนมหวานที่มีความเป็นมงคลเช่นพวกทองหยิบทองหยอดแทนก็ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินฉุกละหุกไม่สามารถหาได้ทันสามก็คือดอกไม้หนึ่งพวงนะฮะฉะนั้นจะเป็นดอกอะไรก็ได้หนึ่งพวงหนึ่งช่อได้ทั้งหมดหรือคุณอยากจะให้เป็นคู่เป็นสองก็ได้ตามสะดวกเลยซึ่งถ้าแนะนำนะในส่วนของตัวดอกไม้ก็แนะนำคือให้เป็นดอกดาวเรืองชีวิตก็จะได้รุ่งเรืองกันทุกๆคนนะครับสี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยคือโต๊ะขอโต๊ะที่มีความสูงปกติโต๊ะเตี้ยๆไม่เอาหลักการง่ายๆคือเวลาปักธูปคุณต้องไม่ก้มตัวนี่คือหลักการที่ถูกต้องงั้นโต๊ะเก่าโต๊ะใหม่ไม่สนใจขอแข็งแรงก็พอสำคัญอย่าใช้อย่างอื่นแทนโต๊ะเช่นเก้าอี้หรือยิ่งคุณถวายของที่พื้นห้ามเด็ดขาดเป็นใช้โต๊ะให้ถูกต้องความเฮงจะบังเกิดข้อห้านะสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยก็คือตัวกระถางธูปนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภกระถางธูปควรแยกออกจากกันจากการไหว้พระบูชาภายในบ้านซื้อมาใหม่เลยอย่าใช้ของรียูสไปซื้อตามทุกอย่างยี่สิบก็ได้นะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากราคาถูกๆให้เป็นกระถางธูปข้างในใส่ข้าวสารผงธูปขี้ธูปเท่านั้นอย่าใส่ของต่ำไหว้เสร็จเก็บที่สูงจะเก็บที่หิ้งพระหรือเก็บที่ห้องพระหรืออาจจะเก็บบนตู้เย็นตู้กับข้าวได้ทั้งหมดเลยไหว้เสร็จแล้วเก็บที่สูงเป็นพอนี่คือห้าสิ่งพื้นฐานในส่วนของการไหว้กระตุ้นโชคลาภที่ทุกบ้านต้องมีที่เหลือจะเขาเรียกเป็นขั้น advance ในส่วนของของที่ต้องเตรียมคือหนึ่งเลยคือเหรียญเจ้าไฉใครอยากไหว้ให้เฮงพกติดตัวคนละเหรียญหรือของใครของมันแต่ถ้าบางคนเขาเรียกว่าในครอบครัวมีแค่เหรียญเดียวก็เอาเหรียญวางไว้บนโต๊ะก็ได้ดังนั้นตัวเหรียญของใครของมันดีที่สุดนะจะได้เสริมตองนะเหรียญโป๊ยข่วยในส่วนของการเสริมเพราะฉะนั้นหลักๆทุกทุกบ้านที่ผมแนะนำคือในส่วนของตัวเหรียญโป๊ยข่วยแนะนำให้ทุกบ้านติดอันดับแรกคือบ้านเลขที่ที่อยู่โซนหน้าบ้านเขาเรียกเป็นฮวงจุ้ยด่านแรกเพราะฉะนั้นติดเหรียญโป๊ยข่วยเสริมในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ในส่วนการไหว้กระตุ้นโชคลาภกันต่อมา เจ ดี ถ้ามีแต่ยุคนี้คือหมดแล้วผมบอกในส่วนของกลุ่มลูกศิษย์เก่าที่มี เจ ดี บุ๋งเชียงเอามาเสริมงานเสริมบารมีกันเนี่ยเอามาไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภด้วยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหว้อย่างไรในส่วนของ advance ก็จะมีสามอย่างคือเหรียญเจ้าไฉเหรียญโป๊ยข่วยแล้วก็ตัว เจ ดี ส่วนใครที่ไม่มีนะตัว เจ ดี ก็หมดไปนะไม่มีนำเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอนในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภลำดับแรกเลยนะในส่วนของการจัดเตรียมก่อนสถานที่ที่ไหว้ควรเป็นที่โล่งโปร่งสะอาดอยู่ใต้หลังคาก็ได้ซึ่งถ้าไหว้ใต้หลังคาไม่สว่างให้เพิ่มความสว่างโดยการเปิดไฟหรือติดไฟเพิ่มในส่วนของการไหว้ในส่วนนี้ถ้าใครนะที่อยู่ตามหอพักก็ดีคอนโดก็ดีหรืออยู่สถานที่ไหนก็ได้สามารถไหว้ได้หมดหลักการง่ายๆถ้าอยู่ในกลุ่มหอพักกลุ่มคอนโดหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่สะดวกในการตั้งโต๊ะไหว้ให้ไปไหว้ตรงจุดศาลพระภูมิของสถานที่นั้นๆในส่วนของการไหว้ตั้งของถวายทั้งหมดเหมือนเดิมตั้งไว้บนศาลพระภูมิที่เหลือถึงเวลาก็ไหว้ตามสูตรซึ่งเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวการเตรียมสถานที่ก่อนในส่วนของสถานที่ที่ไม่มีพื้นที่ตามที่ผมบอกให้ไหว้ที่ศาลพระภูมิไม่ไหว้บนดาดฟ้าหรือไหว้ชั้นบนไม่เอาเพราะฉะนั้นการไหว้ฟ้าดินต้องไหว้ข้างล่างคือหัวเชื่อมฟ้าแล้วก็เท้าติดดินเพราะฉะนั้นในส่วนของสถานที่พร้อมที่เหลือเรามาจัดโต๊ะนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภผมก็จะบอกนะว่าในแต่ละฤกษ์ควรหันหน้าไปทางทิศไหนในส่วนนี้คุณสามารถเปิดแอปจากมือถือได้เลยถ้าวันนั้นบอกไหว้ฟ้าดินหันหน้าทิศเหนืองั้นแอปชี้ทิศเหนือไปทางไหนคุณก็ไหว้ฟ้าดินหันไปทางนั้นเลยไม่ต้องสนใจว่าหน้าเราจะหันไปทางไหนของตัวอาคารจะเฉียงเฉียงกับตัวอาคารช่างมันหันไปตามทิศที่บอกก็พอหลังจากนั้นนะเมื่อคุณหันทิศได้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเริ่มตั้งโต๊ะของเตรียมไหว้โต๊ะจะอยู่หน้าเราเสมอเพราะฉะนั้นในส่วนการจัดวางก็จะมีส้มมีกระถางธูปมีดอกไม้นะหลักๆที่เหลือถ้าเหรียญเจ้าไฉใช้ร่วมกันก็วางบนโต๊ะแต่ถ้าของใครของมันก็พกติดตัวตั้งโต๊ะหันไปตามทิศที่บอกแล้วที่เหลือให้อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราติดตั้งเหรียญโป๊ยข่วยที่บ้านเลขที่หรือที่ประตูหน้าบ้านก็ได้เห็นไหมเริ่มใช้แล้วตัว Advance ก็คือเหรียญเจ้าไฉและเหรียญโป๊ยข่วยฉะนั้นที่เหลือตัว เจ ดี บุ๋งเชียงก็ตั้งบนโต๊ะไหว้ได้เลยอันนี้คือจบขั้นตอนการเตรียมของ ถึงเวลาตามที่ผมบอกให้เริ่มไหว้เลยซึ่งผมจะมีสองสูตรให้คุณเลือกสูตรแรกคือแบบจัดเต็มถึงเวลาไหว้เช่นผมบอกไหว้เวลา เก้าโมงเก้านาที เก้าโมงเก้านาทีให้คุณเริ่มหนึ่งเลยคือโอนเงินทำบุญออนไลน์โอนเท่าไหร่ก็ได้โอนไปที่ไหนก็ได้ตามสะดวกหลังจากนั้นค่อยเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปอันนี้คือแบบจัดเต็มกับแบบที่สองนะไม่สะดวกโอนเงินออนไลน์ถึงเวลาเลิกสมมติ เก้าโมงเก้านาที เก้าโมงเก้านาทีปุ๊บเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปเลยและในส่วนขั้นตอนการปักธูปถ้ามีสมาชิกเป็นปีชงให้ปักธูปคนสุดท้ายเลยนะไม่สนใจใครเจ้าบ้านใครลูกบ้านและหลังจากนั้นนะในส่วนการลาของนะจะรอให้ธูปหมดก็ได้นะหรือรอสักพักห้านาทีสิบนาทีนะแล้วก็ค่อยลาของก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญสามารถทำได้หมดสุดท้ายนะของที่ลานะถ้าคุณขอพรในส่วนของขอให้กับตัวเองให้ทานหรือเพิ่มความเฮงให้กับตัวเองแต่ถ้าขอเกี่ยวคนรอบข้างเช่นขอลูกขอเนื้อคู่ขอ บารมีก็เอาส้มหรือของไหว้เนี่ยไปแจกจ่ายกับทุกคนส่วนนี้ทั้งหมดนะก็คือในส่วนของการเตรียมของไหว้และวิธีการไหว้ก็ขอให้ทุกคนนะใช้สูตรนี้กันเฮงๆรวยๆกันทุกคน
Ojalá que vengan.
อ่ะนะทุกคนรู้กันเรียบร้อยแล้วนะว่าไหว้อย่างไรและใช้อะไรบ้างในการไหว้ที่เหลือเรามาดูกันเลยฤกษ์กระตุ้นโชคลาภประจำเดือนกันยายนตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า น.หันหน้าไหว้ฟ้าดินไปทางทิศตะวันออกฮะดังนั้นทุกคนรู้แล้วนะว่าฤกษ์นี้ตรงกับวันไหนเวลาอะไรเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปไหว้กันให้เฮงแต่ก่อนจะไปเฮงกันอย่าลืมนะ กด subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยใครทำครบขอให้ไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภรอบนี้จงบังเกิดความเฮงกัน สวัสดีครับ
Y dense una vuelta pa' que se den cuenta que esto no es juego de carritos. Aquí la calle es pa' generales, pa' los que vienen.